ค่ะมาติดตามข่าวดีสำหรับวงการภาพยนตร์และละครค่ะ รัฐบาลนะคะส่งเสริมมาตรการนะคะถ่ายทำภาพยนตร์ไทยในประเทศ อุดหนุนตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หากมีค่าใช้จ่าย สิบห้า ล้านบาทขึ้นไปค่ะ คาดว่าจะสร้างเม็ดเงินสู่ระบบเศรษฐกิจนะคะ ได้ปีละ สี่พันหกร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับผู้มีสิทธิ์และสิทธิประโยชน์นะคะ ก็จะต้องเป็นนิติบุคคลที่เป็นผู้ถือหุ้นและกรรมการสัญชาติไทยเกินกว่ากึ่งหนึ่ง เปิดกิจการไม่น้อยกว่า สอง ปี มีเอกสารภาษีและงบการเงินครบถ้วน เป็นเจ้าของหรือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ใช้ลิขสิทธิ์ภาพยนตร์สัญชาติไทย ประกอบธุรกิจด้านภาพยนตร์หรือกิจการที่เกี่ยวเนื่อง มีสำนักงานหลักในประเทศไทย ผลิตภาพยนตร์ที่ใช้จ่ายถ่ายทำในในประเทศไทยนะคะ ไม่น้อยกว่า สิบห้า ล้านบาทต่อเรื่อง ส่วนขั้นตอนของการดำเนินการยื่นความประสงค์ เป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุนนะคะ หนึ่งก็คือผู้มีสิทธิ์ยื่นขอรับสิทธิประโยชน์ที่มีคุณสมบัติตามที่กำหนด รอบที่หนึ่งระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมของทุกปี รอบที่สองค่ะ ระหว่างวันที่หนึ่งกรกฎาคมถึงวันที่สามสิบกันยายนของทุกปีค่ะ ส่วนสองนะคะ คณะกรรมการพิจารณาเงินสนับสนุนสำหรับมาตรการส่งเสริมการถ่ายทำภาพยนตร์ไทยในประเทศ พิจารณาอนุมัติเป็นผู้มีสิทธิ์นะคะ ได้รับเงินสนับสนุนภายใน หกสิบ วัน นับตั้งแต่วันยื่นคำรอคำขอค่ะ และมีคุณสมบัติครบถ้วน สาม ผู้มีสิทธิ์นะคะ ได้รับเงินสนับสนุนต้องดำเนินการผลิตภาพยนตร์ให้แล้วเสร็จภายใน สอง ปี นับแต่ได้รับอนุมัตินะคะ ให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสนับสนุน ทั้งนี้ค่ะ สิทธิประโยชน์เพิ่มเติมนะคะ เช่น ได้ฉายภาพยนตร์นะคะ ได้ฉายที่ต่างประเทศหรือว่าแพลตฟอร์มสตรีมมิ่ง ยื่นขอเพิ่มได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มีเนื้อหาสร้างสรรค์ยื่นเพิ่มได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ห้าสิบ ล้านบาทขึ้นไปก็ยื่นเพิ่มได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ